ขอให้ทุกท่านที่มางานนี้ครับ โอมครับจงรวยครับ ขอบคุณครับ
โฟกัสครับ สามร้อย คนสำเร็จแน่นอนครับ
เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะครับ อะไรสำคัญให้ทำทันทีนะครับ แล้วคุณจะไม่เสียใจ
เปิดใจใส่ความกล้ามุ่งหน้าสู่ความสำเร็จครับ
อย่าอ่อนข้อให้กับเป้าหมาย ต้องกระหายในการลงมือทำ จงจริงจังและต่อเนื่องสำเร็จแน่นอนครับ
ถ้าไม่สูงต้องเขย่งถ้าเราไม่เก่งเราก็ต้องขยันค่ะ
ธุรกิจของเรานะคะอาจจะยากค่ะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำไม่ได้นะคะ
ถ้าวันนี้นะครับเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครนะครับ แล้วก็เราทำเพื่ออะไรครับ เราจะสุขแล้วก็สนุกสำเร็จไปด้วยกันครับ
วินัยในการทำสิ่งเล็กๆทุกๆวัน คือเส้นทางที่จะพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ความตั้งใจและความมุ่งมั่นจะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ขอแค่วินัยค่ะ เราแค่ทำงานอย่างต่อเนื่องและมีวินัย คุณไม่ต้องมีไฟทุกๆวันค่ะ ไม่ต้องไฟลุกท่วมตลอด แต่คุณต้องมีวินัยในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันที่ระดับหนึ่งค่ะ
การลงมือทำจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้า เพราะการลงมือทำจะทำให้เราได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ เพราะการลงมือทำจะทำให้เราประสบความสำเร็จ เรียนรู้และลงมือทำเติบโตและสำเร็จไปด้วยกันนะครับทุกคน
แค่คิดว่าคุณทำได้นะครับ คุณก็สำเร็จไปแล้วครึ่งทาง ที่เหลืออีกครึ่งทางก็คือลงมือทำครับ
มันสำเร็จได้แน่ครับ แค่รอเวลาให้สำเร็จ รอเวลาความสำเร็จให้ได้ครับ
เริ่มแรกครับ เราจะสร้างนิสัยก่อน หลังจากนั้นนิสัยก็จะสร้างเรา
ศรีกรุงเคียงข้างคุณสู่เส้นทางความสำเร็จครับผม
ของเรานะครับผู้นำนะครับหน้าที่ของพวกเราคือการเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นนายหน้าประกันภัยมืออาชีพครับผม
ศรีกรุง วี ไอ พี ดีขึ้นทุกวัน ถ้าทุกคนดีขึ้นทุกวันนะครับ พัฒนาตัวเองทุกวันนะครับชวนคนทุกวันนะครับนะครับสอนคนทุกวันรับรองสำเร็จแน่นอน
ท่านต้องมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนแน่นอน เป็นรายได้เป็นแสนต่อเดือนแน่นอนไหมครับ แน่นอนโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ศรีกรุงโบรกเกอร์เปลี่ยนชีวิตเจี๊ยบได้จริงๆค่ะ และเจี๊ยบเชื่อว่าธุรกิจนี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้และทุกท่านที่ทำธุรกิจศรีกรุงได้อย่างแน่นอนค่ะ
ผมขอขอบคุณตัวผมเองและครอบครัวของผม ที่ได้ก้าวเข้ามาสู่ในร่มไม้ชายคาของบริษัทศรีกรุง เราจะเติบโตและสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็บอกว่าพี่ๆในห้องนี้นะคะ ที่เขียนไว้ว่าอยากจะไประดับไหน ก็ขอให้สมความปรารถนาที่ตั้งใจและทำเมื่อเราเขียนแล้ว นั่นคือสิ่งที่เรา คอมมิตกับตัวเองแล้วนะคะ ว่าเราจะทำให้ได้ อย่างวันหนึ่งที่นกเคยเขียนไว้ว่าเราจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะนกก็เชื่อว่านกทำไปแล้ว เพราะนั้นก็หวังว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้จะทำได้อย่างที่เขียนณวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับโอกาสขอบคุณค่ะ
อยากให้มองว่าวันนี้เราทำศรีกรุงเพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อวันหนึ่งเราจะได้กลับไปอยู่บ้าน กลับไปอยู่กับคนที่เรารัก ตอนที่เขายังอยู่ดีกว่าไหม
ขอท่านสำเร็จผมจะคอยดู วี ไอ พี เติบโตไปด้วยกันแล้ว จะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจ สาม เดือนร้อยล้านกับ วี ไอ พี ในเดือน สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง แล้วพบกันที่ สาม เดือนร้อยล้านครับ สวัสดีครับ